เห็นแก้วน้ำก็นึกถึงนกแก้ว โยมคนหนึ่งก็ซื้อนกแก้วมาเลี้ยง ในเรื่องนี้โยมท่านหนึ่งเล่าไว้ดีมากเลยว่ามีคนเขาซื้อนกแก้วมาเลี้ยงทางร้านก็ยืนยันการันตีว่านกนี่จะพูดได้ภายในเวลาวันสองวันนี้แต่ปรากฏว่านกก็ยังไม่พูดสักทีเมื่อผ่านไปสองวันเขาก็กลับไปที่ร้าน ทางร้านก็บอกว่า ก็คุณยังไม่ได้ซื้อกระจกไปให้เขาสักบานหนึ่งนี่นกถ้าเขาเห็นตัวเองในกระจกเขาก็จะเริ่มพูดคุยเขาคิดว่ามีเพื่อนก็ซื้อกระจกกลับไป วันที่สองสามนกก็ยังไม่พูดอีกเขาก็กลับไปที่ร้านอีกร้านก็บอกว่าคุณยังไม่ได้ซื้อบันไดไปซื้อบันไดไปให้นกเขาเดินเล่นสักอันหนึ่งสิเขาจะได้เดินไปเดินมาแล้วก็พูดคุยกับนกในกระจกด้วย ก็ซื้อบันไดกลับไปนกก็ยังไม่พูดอีกสองสามวันก็กลับมาคุณต้องซื้อลูกบอลไปสักลูกหนึ่งสิให้นกเขาได้เดินบนลูกฟุตบอลเนี่ยเขาจะได้เดินไปเดินมาแล้วเขาก็จะได้ นะมีธรรมชาติของนกมากขึ้นกว่าเดิม ซื้อลูกบอลไปนกก็ยังไม่พูดเสียทีสุดท้ายไม่กี่วันนกก็ตาย พอนกตายลงเขาก็กลับไปที่ร้านอีกครั้งหนึ่ง นะบอกว่านกตายแล้วครับ เอาแล้วก่อนจะตายนกพูดได้บ้างไหมทางร้านถาม คนนี้ก็บอกว่าก่อนจะตายเนี่ยนกได้พูดอยู่ประโยคหนึ่ง โอ้เขาพูดได้เนี่ยเขาพูดว่าไงเขาบอกว่า ช่วยไปถามเจ้าของร้านทีหนึ่งนะ ที่ร้านน่ะ มีอาหารนกขายบ้างไหม มีอาหารนกขายบ้างไหม พอฟังตรงนี้จบนะญาติโยมทุกคนก็คงคิดเหมือนกันนะว่า อะไรที่มันสำคัญจริงๆในชีวิตเราอะนะเราคิดว่าสิ่งโน้นก็สำคัญสิ่งนี้ก็สำคัญ แล้วพยายามหามาเติมเต็ม สุดท้ายสิ่งที่เราคิดว่าสำคัญเนี่ย ไม่ได้จัดลำดับความสำคัญ ในอย่างในกรณีนี้ไม่ได้จัดลำดับความสำคัญว่าอาหารต้องมาเป็นเรื่องแรกๆก่อนกลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่ได้นึกถึงเลยนึกถึงแต่สิ่งอื่นเต็มไปหมด บางทีคนที่บ้านของเราทุกๆคน พ่อแม่อาจจะไม่ได้อยากได้อะไรมากก็ได้ ลูกส่งนู่นส่งนี่มาให้พ่อแม่เยอะแยะเลย มีเวลากลับมากินข้าวกับพ่อกับแม่สักมื้อไหมลูก บางทีที่ลูกส่งมาให้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้สำคัญเท่ากับลูกมานั่งกินข้าว ด้วยกันสักมื้อนะลูกนะ เทศกาลสำคัญบ้างก็ดี อย่าลืมนะลูกสิ่งนี้สำคัญกว่าสิ่งอื่นๆอย่างอื่นก็สำคัญนั่นแหละ แต่มันอาจจะมีบางอย่างสำคัญกว่าจัดลำดับความสำคัญ ก็จะดีเหมือนกันนะ เห็นแก้วก็นึกถึงนกแก้วเรื่องนั้นอนุโมทนากับเรื่องราวดีๆที่ทำให้เราได้ข้อคิดในการดำเนินชีวิตกันต่อไป ขอเจริญพร